เกมแค้นหักเหลี่ยมรัก บทที่ห้า เหนือฟ้ายังมีฟ้า และแล้วการประมูลนาฬิกาเพื่อการกุศลก็ได้เริ่มต้นขึ้น บรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนานและครื้นเคง อิ่มเอมไปด้วยความสุขที่ได้ร่วมกันทำบุญ นาฬิกาคู่ชุดนี้เป็นเซตสุดท้ายของค่ำคืนนี้กันแล้วนะครับ เป็นนาฬิกาคู่สำหรับชายหญิง ผลิตขึ้นมาเพียงแค่หนึ่งคู่เท่านั้น เพื่องานนี้โดยเฉพาะ ราคาเริ่มต้นที่สองล้านบาทครับ พิธีกรชายประกาศเริ่มการประมูลนาฬิกาเซตสุดท้าย ซึ่งเป็นดาวเด่นของงานในค่ำคืนนี้ สามล้าน สี่ล้าน ห้าล้าน ห้าล้านห้าแสน หกล้าน หกล้านห้าแสน เจ็ดล้าน ราคาประมูลถูกเสนอสูงขึ้นเรื่อยๆ มีแค่ชุดเดียวจริงๆเหรอวะเว คชินถามเพื่อนรักอย่างสงสัย อืม อภิวิทย์คางตอบพร้อมพยักหน้า เจ็ดล้านห้าแสน แปดล้าน แปดล้านห้าแสน เก้าล้าน มีใครให้สูงกว่าเก้าล้านบาทไหมครับ พิธีกรชายซึ่งได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินการประมูลเอ่ยถาม เมื่อไม่มีใครเสนอราคาที่สูงกว่าเก้าล้านออกมาแล้ว สิบล้านครับ โตมอนเสนอที่สิบล้านตามความเห็นชอบของคุณผานิชผู้เป็นมารดา เพราะอยากจะได้หน้า และตอนนี้ สายตาทุกคู่ก็หันมองไปยังโต๊ะที่ครอบครัวสัตนันนั่งอยู่เป็นจุดเดียว มีใครให้สูงกว่าสิบล้านบาทไหมครับ พิธีกรชายเอ่ยถาม จะทำบุญทั้งที สิบล้านน้อยไปมั้ง ตินว่า และมันก็ทำให้อภิวิชซึ่งนั่งอยู่ติดกับตินรู้สึกแปลกใจ จึงหันมองหน้าเพื่อนรักอย่างสงสัย สิบล้านบาทครั้งที่หนึ่ง พิธีกรชายเริ่มนับ สิบห้าล้าน เสียงอันทรงอำนาจของตินดังขึ้นเป็นครั้งแรก และก็สามารถเรียกสายตาของใครต่อใครได้เป็นอย่างดี ตอนนี้สายตาทุกคู่จึงเปลี่ยนมาจับจ้องที่ตินแทน รวมทั้งสายตาของโตมอนด้วย ไอ้ติน โตมอนเอ่ยเรียกตินในใจอย่างแค้นเคือง มันตั้งใจจะหักหน้าเราแน่เลยครับแม่ โตมอนกระซิบบอกมารดา มีใครให้สูงกว่าสิบห้าล้านบาทไหมครับ พิธีกรชายเอ่ยถาม แล้วเราจะต้องไปยอมมันทำไมล่ะ สู้มาเลยสิ เงินเราก็มี ใช่ว่ามันมีเงินคนเดียวที่ไหนกันล่ะ คุณผานิชบอกบุตรชายอย่างไม่ยอมแพ้ ครับแม่ โตมอนขานรับคำมารดา ในขณะที่พิธีกรชายกำลังขานนับที่ราคาประมูลสิบห้าล้านครั้งแรก สิบห้าล้านบาทครั้งที่หนึ่ง สิบห้าล้านบาทครั้งที่สอง สิบหกล้าน แต่ยังไม่ทันจะได้ขานนับราคาที่สิบห้าล้านบาทครั้งที่สาม ก็มีเสียงเสนอราคาที่สิบหกล้านเข้ามาเสียก่อน สักยี่สิบล้านพอไหมแก ตินถามอภิวิทย์เพื่อนรักเบาๆ สายตามิได้ละจากโตมอนเลย เพราะดูเหมือนว่าโตมอนจะเดินเข้ามาติดกับเขาเสียแล้ว ของแกหรือของใคร อภิวิทย์ย้อนถามเพื่อนรัก และพอจะเข้าใจแล้วว่าเจ้าเพื่อนรักของเขากำลังคิดจะทำอะไร แกก็รู้ว่าถ้าฉันจะทำบุญ ฉันไม่เคยต้องการสิ่งแลกเปลี่ยน ตินบอกเพื่อน สิบหกล้านบาทครั้งที่หนึ่ง พิธีกรชายเริ่มนับ สิบหกล้านบาทครั้งที่สอง โตมอนหันมองสบตาตินอย่างเยาะเย้ย เมื่อได้ยินเสียงขานนับราคาที่เขาเสนอเป็นครั้งที่สอง และตินยังคงเงียบ ใบหน้าเรียบเฉย ไม่ได้แสดงอารมณ์ใดๆออกมาเลย สิบหก เสียงพิธีกรชายดังขึ้นเมื่อทอดเวลาสักครู่ แต่แล้วก็มีเสียงแทรกขึ้นมาว่า ยี่สิบล้าน เสียงอันทรงอำนาจของตินดังขึ้นอีกครั้ง และมันก็ทำให้ใบหน้าของโตมอนบูดบึ้งขึ้นมาทันทีทันใด สายตาจ้องมองหน้าตินราวกับจะกินเลือดกินเนื้อ ยังมีใครจะให้มากกว่ายี่สิบล้านบาทหรือเปล่าครับ พิธีกรชายเอ่ยถาม และกวาดสายตามองสำรวจ ว่ามีใครจะเสนอราคาให้มากกว่ายี่สิบล้านบาทที่ตินวรารมเสนอมาหรือไม่ ยี่สิบล้านบาทครั้งที่หนึ่ง ยี่สิบล้านบาทครั้งที่สอง ยี่สิบห้าล้าน แต่ยังไม่ทันที่เสียงพิธีกรชายจะขานนับราคาประมูลที่ยี่สิบล้านบาทครั้งที่สาม ซึ่งตินจะเป็นผู้เสนอราคา โตมอนก็เสนอราคาประมูลนาฬิกาอีกครั้งที่ยี่สิบห้าล้านบาท ซึ่งสูงกว่าราคาที่ตินเสนอถึงห้าล้านบาทเลยทีเดียว <laughs> ตินรู้สึกสะใจไม่น้อยเลย ที่ทุกอย่างเป็นไปตามที่เขาคาดการเอาไว้จริงๆ ยี่สิบห้าล้านบาทแล้วนะครับ มีท่านใดจะให้มากกว่า ยี่สิบห้า ล้านบาทหรือเปล่าครับ พิธีกรชายเอ่ยถาม พลางกวาดสายตามองบรรดาแขกเหรื่ออีกครั้ง เผื่อว่าจะมีใครเสนอราคาให้มากกว่า ยี่สิบห้า ล้านบาท แต่เมื่อไม่มีใครเสนอ จึงเริ่มนับ ยี่สิบห้า ล้านบาทครั้งที่หนึ่ง ยี่สิบห้า ล้านบาทครั้งที่สอง โตมอนลุ้นจนแทบลืมหายใจ ไม่ให้ตินเสนอราคาขึ้นมาอีก เขาจะได้เป็นผู้ชนะการประมูลในครั้งนี้ ที่ราคา ยี่สิบห้า ล้านบาท ยี่สิบห้า ล้านบาทครั้งที่สาม ปั้ง สิ้นเสียงขานนับ ก็มีเสียงค้อนดังขึ้นเป็นอันว่าการประมูลได้สิ้นสุดลงแล้ว และผู้ที่ได้เป็นเจ้าของนาฬิกาเซ็ตก็คือโตมอน ด้วยราคา ยี่สิบห้า ล้านบาท ซึ่งสูงกว่าราคาจริงหลายเท่าตัวเลยทีเดียว โตมอนมองตินอย่างเยาะเย้ย เพราะคิดว่าตัวเองเป็นผู้ชนะ โดยหารู้ไม่ว่าถูกตินตลบหลังเข้าให้แล้ว ขอบใจว่ะติน อภิวิทย์เอ่ยขอบคุณเพื่อนรักเบาๆ ด้วยรอยยิ้ม ที่เจ้าเพื่อนรักปั่นราคาประมูลจนสูงลิบลิ่วเลยทีเดียว ในขณะที่อินทิรารู้สึกเสียดาย ที่ตินไม่ชนะการประมูล เธอจึงหมดโอกาสที่จะได้ครอบครองหนึ่งในนาฬิกาคู่ที่เป็นของผู้หญิง ซึ่งในตอนแรก เธอคิดว่าตินตั้งใจจะประมูลมันมาให้เธอ เพราะเธอกระซิบบอกเขาไปแล้วว่าเธออยากได้ แต่ทว่าเขากลับแพ้การประมูลเสียนี่ คชินสอดมือเรียวใหญ่ทั้งสองข้างไว้ในกระเป๋ากางเกง ในขณะที่เดินตามคนรักออกจากลิฟต์ ก้าวไปยังห้องพักของเธออย่างไม่เร่งรีบ สายตาทอดมองแผ่นหลังเนียนที่โผล่พ้นออกมาจากชุดราตรีเกาะอกสีฟ้าอมเทาอย่างไม่วางตา บัวชมพูเดินเข้าไปหยุดยืนอยู่ที่หน้าประตูห้องพักของเธอ และล้วงหยิบคีย์การ์ดในกระเป๋าถือใบเล็กออกมาเพื่อเปิดประตู เรือนร่างบอบบางก้าวผ่านเข้าไปหยุดยืนตรงกรอบประตู และหันกลับมาหวังจะเอ่ยลาคนรักที่อุตส่าห์เดินตามขึ้นมาส่งจนถึงหน้าห้อง ทั้งๆที่เธอบอกเขาว่าไม่ต้องขึ้นมาส่งเธอถึงที่นี่ เพราะเห็นว่าดึกมากแล้ว แต่เขาก็ไม่ยอมฟัง ตามขึ้นมาส่งเธอจนได้ กู๊ดไนท์ค่ะ บัวชมพูเอ่ยบอกด้วยรอยยิ้ม ขอเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหมคะ คชินเอ่ยขออย่างมีแผนการในใจ เพราะเขาขี้เกียจขับรถกลับบ้านแล้ว จึงตั้งใจว่าจะค้างที่นี่ในคืนนี้ ได้ค่ะ บัวชมพูอนุญาต โดยหารู้ไม่ว่าเป็นแผนการของคนเจ้าเล่ห์ที่จะไม่ยอมกลับไปนอนที่บ้าน แต่จะนอนค้างกับเธอที่นี่ คชินแอบรอบยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ ในขณะที่เรือนร่างบอบบางของบัวชมพูหมุน และเดินผ่านเข้าไปในห้อง เขาจึงรีบก้าวตามเข้าไป และหันกลับมาปิดประตูห้องโดยไม่ลืมล็อกให้เรียบร้อยด้วย เมื่อล็อกประตูห้องเสร็จ ก็เดินสาวเท้าเข้าไปสวมกอดคนตัวเล็กเอาไว้แน่นจากทางด้านหลัง และยังฝังปลายจมูกลงไปบนซอกคอขาวนวลที่กรุ่นหอมไปด้วยกลิ่นกายสาวอันน่าหลงไหล อย่าค่ะ ไหนว่าจะเข้าห้องน้ำไงคะ บัวชมพูถามคนตัวโตและพยายามเบี่ยงหนีการรุกราน เดี๋ยวก่อนก็ได้ค่ะ คชินบอกเสียงพล่า ก่อนจะช้อนอุ้มเรือนร่างบอบบางของคนรักขึ้นมา และพาเดินไปยังเตียงนอนอย่างคุ้นเคย เพราะว่าเขามานอนค้างที่นี่หลายครั้งแล้ว ถึงแม้ว่าห้องจะเล็ก แต่ก็ไม่ใช่ปัญหา ขอแค่เขามีบัวชมพูอยู่ด้วย ที่ไหนเขาก็อยู่ได้ ขอพี่รักบัวนะคะ คชินขออนุญาตเสียงพล่า และก็ไม่คิดจะรอฟังคำตอบ เพราะเมื่อพูดจบ ก็เริ่มต้นบทรักอันเร่าร้อนแต่ทว่าอ่อนโยนอยู่ในทีทันที และก็หวังเหลือเกินว่า ผลพวงจากความรักในครั้งนี้ของเขา จะทำให้บัวชมพูตั้งครรภ์ เธอจะได้เลิกบ่ายเบี่ยงที่จะแต่งงานกับเขาเสียที เมื่อตากเสื้อผ้าเสร็จ ปนัสยาก็เดินกลับเข้ามาในบ้าน ผ่านทางห้องครัวเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ด้านหลัง ไปยังห้องโถง ภายในบ้าน ซึ่งน้าสาวของเธอกำลังนั่งร้อยพวงมาลัยอยู่ ซักเสื้อผ้าเสร็จแล้วเหรอนัท นางอุทุมพรเงยหน้าขึ้นมาเอ่ยถามหลานสาว แต่มิได้หยุดมือจากการร้อยพวงมาลัยดอกไม้สด ค่ะอี ปนัสยาตอบคำถามของน้าสาว ถ้าอย่างนั้นนัทก็รีบไปอาบน้ำแต่งตัวเถอะลูก วันนี้นัทต้องไปเฝ้าคนไข้พิเศษไม่ใช่หรือ นางอุทุมพรบอกหลานสาว เพราะถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันหยุดพักผ่อนประจำสัปดาห์ของหลานสาว แต่ทว่าหลานสาวของนางก็รับงานพิเศษเอาไว้ ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะหลานสาวของนางทำงานไม่มีวันหยุดมากว่าปีแล้ว เพื่อหาเงินมาเป็นค่ารักษามารดา และถึงแม้ว่าพี่สาวของนางจะเสียชีวิตไปแล้ว แต่ทว่าหนี้สินนั้นยังอยู่ หลานสาวของนางยังต้องทำงานอย่างหนัก เพื่อหาเงินมาชำระหนี้ที่ไปกู้ยืมมาเป็นค่ารักษาพยาบาลมารดา โดยนำบ้านและที่ดินไปค้ำประกันเอาไว้ ค่ะ ปนัสยาขานรับคำน้าสาว ก่อนจะเดินไปยังห้องนอนของเธอเพื่อเตรียมตัวไปทำงาน ซึ่งเธอรับงานเฝ้าไข้เอาไว้ ร่างหนาของตินก้าวขึ้นไปนั่งอยู่บนเบาะรถด้านหลัง พลางกดวางสายโทรศัพท์ที่ผู้เป็นตาโทรเข้ามาหา ส่วนคนสนิททั้งสองนั้น นั่งอยู่ที่เบาะด้านหน้า หนึ่งคนทำหน้าที่สารถี และกำลังขับเคลื่อนรถยนต์คันหรูออกจากคอนโดมิเนียมที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาใจกลางกรุงเทพมหานคร แวะไปเยี่ยมคุณยายผกาที่โรงพยาบาลก่อนนะ ตินบอกคนสนิททั้งสอง เพราะว่าคุณตาของเขาโทรมาบอกให้เขาแวะไปเยี่ยมเพื่อนสนิทของท่านที่กำลังป่วย และเข้าไปนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ครับ อำนาจขานรับคำสั่งของผู้เป็นเจ้านาย อย่าลืมหาของเยี่ยมด้วยล่ะ ตินสั่งก่อนจะหยิบแท็บเล็ตมาเปิดอ่านข่าวอย่างไม่ยอมเสียเวลา ครับ คราวนี้กิจชัยซึ่งนั่งอยู่บนเบาะด้านข้างคนขับเป็นคนขานรับคำสั่งจากผู้เป็นเจ้านาย ก่อนจะรีบหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมากดโทรสั่งดอกไม้และของเยี่ยมไข้คุณยายผกา ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของคุณชุมพลตามคำสั่งของผู้เป็นเจ้านาย